สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์รอบปกติแนวทางข้ามคืนคนที่18จากเดือนเก้ากันยายนเนาะ2568จ้า สำหรับผลดาวโจนส์ของที่17จ้า แนวทางเลขเด่นให้เด่น7กับ6ผลจ้า79055สำหรับแนวทางของเราถือว่าเบิ้ลมาเนาะ เมื่อวานนี่ถ้าจำบ่ผิดนี่ เด่นชนแนวทางของเราเบิ้ลติดเด่นเด่นติดเบิ้ล โอ้โห7กับ6ชนจะ2สูตร3สูตรบ่มาจะ7ของเรามาอยู่หลักร้อยจะ7 9ของเราเนาะอยู่หลักร้อยโอ้โห ขาดแค่0ตัวเดียว7 9ของเราหลักร้อยหลัก10เนาะ สำหรับล่างมาหาหาเบิ้ลเลขเด่นของเฮานี่คือ7 7 6 6มาหาหาว่านนี่6ชน7ชนเบิ้ลมาหาหาสิมาเบิ้ลเด่นให้กับบ่มาเนาะก็อย่างที่บอกไปเลขเบิ้ลถ้าคำนวณได้อีกโตบางเถื่อบางครั้งก็ไปอีกโต ก็ชนหนักเกิน สำหรับแนวทางของเฮาถือว่าพลาดไปเนาะสายวิ่งนี่ถ้านำไปวิ่งก็สิมาบนเนาะจ้ะ7มาอยู่หลักร้อยสำหรับแนวทางของวันที่17หุ้นดาวโจนส์ไปออกดาวอื่นอยู่เนาะดาววีกับเขาด้วยจ้ะแต่จำบ่ได้ว่า6 7หรือ6 9นี่ล่ะสำหรับดาววีไปเขาอยู่ดาวอื่นอยู่เนาะ เขาดาวอื่นอยู่จ้ะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า หามื้อนี้ก็ ไปทางเลขเบิ้ลอีกอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ชนนักคือเก่า โอ้ยตายแล้วแนวทางมันจะไปทางเลขเบิ้ลอย่างเดียวเลยตัวนี้ ถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ล ก็ เบิ่งได้เนาะแต่เบิ้ลเมื่อวานมาหาหาแล้วเมื่อวาน7ชน6ชนมาหาหา ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้จะฝากด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจะพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าสำหรับแนวทางที่ลงให้ <coughs> มีหลายแนวทางอยู่เนาะบ่สิเป็นสายหุ้นก็มีหุ้นนี่คือหุ้นห้างเซ้งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันเนาะจ้ะรัฐบาลไทยวันที่16มื้อ20,000ถือว่าปัง สำหรับดาวโจนส์มื้อนี้รุ่นต่อจากแนวทางมื้อนี้ก็ได้เลขชนอีก เบิ้ลติดเด่น เด่นติดเบิ้ลจะว่าง่ายๆ คำนวณได้แต่เลขชนอย่างเดียวเลยมื้อนี้ ช่วงนี้โอ้โห สำหรับแนวทางมื้อนี้ดาวโจนส์ให้เด่น6 6กับ5 5วิ่งรูดจ้ะมื้อนี้6ชน5ชนสำหรับ5 5มาวันที่17แล้วเนาะ แนวทางสิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจ้ะเนี่ยคืออธิบายไปตามสูตรที่คำนวณได้จ้ะเพราะแนวทางมีแต่ติดเบิ่น ไปทางเบิ่นอย่างเดียวเลยถ้ามาทางเบิ่นก็สิจับทางยากอยู่เด้อเนี่ย คอยมาเบิ่นเลขเด่นของเฮาอีกละกันเนาะถ้าสิมาเบิ่นเนาะจ้ะ คอยมาปังๆละกันจ้า6 8 6 9 6 0 6 1 6 2กับ6 3 6 2ก็มี6 3ก็มีเอา6 2สำหรับเด่น5 7โอ้ว่าแล้ว57 59จ้ะสำหรับ58นี่เขียนผิดขอลบออกละกันเนาะ มัก59หลายกว่า58จ้ะ อย่าบอกเด้อว่าสิมา59ตัวเก่าหั่นน่ะ อย่าบอกเด้อว่าสิมา58แต่ว่าในกระดาษคำนวณนี่ เขียนเด่นหาว่างอยู่59มัก59หลายกว่า58ตามต่อจ้ะ57 59 50 51 5 53ก็มี52ก็มีเอา52คือกันละกัน เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับตัวเน้นเด่น หาจ้า เด่นหาวิ่งรูดหาเน้น57กับ59เด่น6เน้น60 62เบอร์เลขเด่น66 55วันที่17มา55มื้อนี้ขอเน้น66 57ตามด้วย59ว่าที่ลบ58ออกสิมา58แล้วก็ ค่อนข้างอยู่ได้ล่ะ ทรงคืออยู่เด้อจะ58แต่มักหาเก้าหลายกว่า58ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้ฝากนำไปเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันจะมีตัวมักตัวชนคอยตามเนาะบ่มีตัวมักก็สามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจ้ะ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า